สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะครับ วันนี้ผมช่างใหญ่นะครับนำลูกศิษย์จิตอาสามาบริการตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่อู่รถเมล์ ขสมกนะครับ รังสิตนะ กองการเดินรถที่สามหนึ่งนะครับ กลุ่มงานปฏิบัติการเดินรถที่สองเขตการเดินรถที่หนึ่งนะครับ หรือว่า กองสามหนึ่งนั่นเองนะครับ บรรยากาศครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มืดตื้อเลย ครับ นี่ครับ บรรยากาศ อู่รถเมล์นะครับ มาดูครับบรรยากาศพนักงาน มารับบริการตัดผมฟรีนะวันนี้ก็มีช่างตะวัน ลาดพร้าวนะครับ มีช่างเอนะครับคลองสาม ปทุมธานีนะครับแล้วก็มีช่างบางอ่อน อุดรธานีมีช่างเตย บุรีรัมย์นะครับมีช่างโอชุมพรนะ แล้วก็มีช่างโจ๊กนะครับมุกดาหาร มีช่างกบมหาสารคามนะ วันนี้ช่างกบก็ให้เหมาผมผู้หญิงไปนะครับเนื่องจาก ไม่มีช่างผู้หญิงมาเลยนะครับมีมาคนเดียวคือช่างกบนั่นเองนะครับ อืม เยี่ยมครับ กดหูลง หวีตักแล้วไถ เอาละครับตัดไปเลย นะครับมาดูนะครับมาดูช่างเอ ช่างเอตัดผมทรงช่างเอตัดทรงอะไร
เอาทรงสูงขาวนวลคืน
เอาลองทรงสูงนะ โอเคลบเส้นออกนะ ศูนย์จุดสองห้าลบออก มันมีเส้นอยู่ เทคนิคก็คือถอยระยะออกไปประมาณสักเยอะๆหน่อยก็คือประมาณศูนย์จุด ศูนย์จุดสองสาม สองสี่ ใช่ไหมถ้ามันไม่กินค่อยเตะค่อยๆเตะปรับหูกั้นปรับค่อยๆมันกินทีนิด เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกินมากกินน้อยอ่ะปัตตาเลี่ยนแต่ละรุ่น นะครับ นี่ก็ช่าง มังกรนะ ความยาวประมาณคิ้วพอดีนะ ข้างดาวข้างหน้าลงมาดิ เอาสั้นขึ้นมานิดนิดอีกนิดนึงแล้วกัน
เอาแค่นี้ มันบอกว่าเอาเหนือคิ้วนิดเดียว
ถ้า
เอาเหนือตรงนี้นิดเดียว
นี่มันพอดีคิ้วเอาขึ้นไปอีกเราต้องตัดให้มันเชื่อมกับข้างๆด้วยนะ ยกสี่ห้าองศาต่ำๆลงมาต่ำๆจะสูง นั่นแหละแล้วตัด ซิกแซกออก นั่นแหละ วันนี้ก็นายแบบคนนี้ก็เป็นประจำนะครับเป็นประจำไปแล้ว ชอบตัดวินเทจนะ วันนี้คุณก็ตัดถูกตัวแล้วครับเนื่องจากช่างโจ๊กเขาเป็นเจ้าของร้านโจ๊กบาร์เบอร์นะ ก็ถูกตัวแล้วนะครับเขามีประสบการณ์ตัดผมมาเป็นพันหัวนะ เปิดร้านมาประมาณกี่ปีพี่โจ๊ก
สองปีครับ
สอง สองปีแล้วนะครับ มีประสบการณ์นะครับ ก็คือผ่านออยเรียบร้อยแล้ว นะครับครับพี่ นะครับ ช่างโจ๊กก็นั่งรถทัวร์มาจากจากชุมมาจากมุกดาหารเมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมพี่โจ๊กออกมากี่ทุ่มอ่ะ
คืนหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
อ๋อครับแล้วไปไปไปพักที่ ที่ที่ที่ธนบุรีก่อนหรือว่าหรือหรือลงรถทัวร์ก็มานี่เลย
ลงรถทัวร์ไปอาบน้ำก่อนครับ
อ๋อปอาบน้ำ แล้วก็มานี่ใช่ไหม
อยู่นนทบุรีครับ
ครับเดี๋ยวให้ช่างโอตัด skinhead นะ ถูกตัวแล้วง่ายๆ พี่เตยไม่ต้องตัดหรอก skinhead ให้รุ่นน้องตัด นะครับ เอาเบอร์มามาให้ผมยังเนี่ย เบอร์เบอร์เบอร์ช่าง ฮะไปด้วยกันอะไรล่ะจะหมดเวลาอยู่แล้ว มามา จำเบอร์ไว้ ผมก็ยาวพอดีนะพี่อะ ลองลองเบอร์อะไรลองเบอร์อะไร skinhead อ่ะ เอาถ้าเบอร์สองกำลังสวย นะครับ เออเบอร์สองเลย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  นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับหัวหน้ากองพิเชษนะครับ หัวหน้ากองสามสิบเอ็ดนะ ที่อู่รถเมล์รังสิตขสมกนะครับ ที่ให้ ที่อนุญาตนะครับ ให้ความอนุเคราะห์ สถานที่นะครับในการ ให้บริการตัดผมนะครับพนักงานขสมกนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่าย นะครับของพนักงานนะครับ ที่จะได้ มีกำลังนะครับในการรับใช้ประชาชนต่อไป นะครับนี่ก็ช่างกบกำลังลงเทคนิคนะ กำลังลงเทคนิคต้องเร่งมือนะครับช่างกบคิวเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> เนี่ยพี่เขากำลังเลยว่ากูจะตัดตรงที่คิวที่สามจะได้ตัดไม่ตัดตัดเขาก็คำนวณเวลาอยู่
ช่างจะหมดเวลาก่อนคิวที่สามได้ครึ่งหัวเก็บร้าน
เออ เออ เออเก็บร้าน กลับบ้าน
คิวที่สามได้ครึ่งหัวหมดเวลาแล้วเก็บร้านโอ้โหฉันนี่ต้องรอเป็นเดือนหน้าเลยนะ
หมดเวลา เออ เขาเขามาไกลเขาเขาขับรถมาจากชลบุรีตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็นั่นน่ะสิ อืม
นะครับเขาก็
เที่ยงเขากลับเป้งโอ้โหเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเจอกัน
ใช่ ต้องเผื่อเวลาในการขับรถอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะชลบุรี ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์เดินมา
ใช
พวก่เราไม่ใช่ ช่างธรรมดานี่ก็เป็น วี ไอพี
ใช่ใช่ไม่ใช่ช่างธรรมดา
นะวะเนี่ยพวก ช่าง วี ไอ พี นะครับ
หาได้ง่ายๆทำอะไรได้รอได้หวีผมรอก่อนได้เลยนะ
นี่แหละ นะครับได้หวีผมเคลียร์ผมไว้หวีผมให้ให้เรียบให้เรียบไว้
หวีผมไว้เลย ให้เรียบ
แล้วก็ฉีดน้ำรอไว้
ๆฉีดน้ำได้ด้วย
พรมพรมน้ำไว้ด้วยก็ดี
ผมน้ำไว้เลยนะ
นั่นแหละให้ผมมันอ่อนๆนุ่มๆถ้าสระผมรอไว้ยิ่งดี
อือหือ
นะครับดูเครื่องมือของช่างผู้หญิงเนี่ยเขาเตรียมมาเยอะไหมเตรียมทั้งสเปรย์ทั้งเครื่องม้วนผมเห็นไหมเขาเตรียมมาหมดเลยเพราะช่างผู้หญิงมันจุกจิกไงอุปกรณ์มันเยอะ
เอาเตรียมทำผม วันนี้สงสัยจะได้คิวเดียว
เขาเรียนเขาเขาหมดเป็นแสนน่ะค่าอุปกรณ์ทั้งค่าเรียนเป็นแสนนะ นะครับ
หากินได้นานผู้หญิง
อืม
ไม่สระผมเองอยู่แล้ว
ก็ กิน กินยาวตลอดชีพอ่ะ
ใช่ผู้หญิงไม่ยอมตัดผมสระผมเองอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ยิ่งยิ่งได้เงินยา ทีหนึ่งนี่อยู่ไปเป็นปี
ไม่ไม่ไม่ที่ผู้หญิงที่ทำความงามนี่สามเดือนเขาก็ตัดแล้ว
<laughs> ครับใช่ นั่นนะครับ ครับ
ก็ช่างผมของอันนั้นน่ะที่ทำผม ทรงดอกเห็ดน่ะ
ครับครับ
ก็เซ็ตทุกวันนะ
ครับ
ช่างผมเขานี่
นั่นนะครับ ช่างกบกำลังนะครับใช้เทคนิคนะครับลดปริมาณเนื้อผมที่ปลายออกนะ
นี่น้อง
พี่เขาก็สมสมหวังแล้วแหละวันนี้เขาเมื่อวานมาหา ช่างผู้หญิงไม่มีให้ตัดเลยนะครับไม่มีช่างตัดให้ นะครับวันนี้ก็สมหวังแล้ว นะครับ ได้ตัดกับฝีมือดีด้วยนะครับวันนี้ โชคดีมากนะครับพี่พี่พี่ชื่อชื่ออะไรพี่
ชื่อพี่อาค่ะ
พี่อานะพี่อารังสิตนะก็เป็นพนักงานที่นี่นะครับเมื่อวานนี้ก็มาหาเดินมาหาผมสามรอบอ่ะ มีช่างไหมมีช่างไหมอยากตัด ก็มีแต่ตัดทรงนักเรียนได้อ่ะพี่
ตั้งแต่ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วแล้วเพราะว่าทำงานวันนั้นไม่มีเวลาออกมา
เหรอ มันไม่มีเวลายุ่งนะ
ไม่มีเวลาออกมา
มันอยู่ที่บุญแล้วก็วาสนาด้วยพี่จะได้ตัดผมนะ
วันนี้วาสนาได้ตัด
โดยเฉพาะของฟรีอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้
ใครก็ชอบ
แต่วันนี้ก็รีบเหมือนกันนะเกือบจะไม่ได้แล้วเพราะว่าร้านเปิดร้านไปที่โน่นทำอาหารคนขโมยไปหมดแล้วมั้ง
อ๋อครับครับ ให้ให้เขาอดข้าวไปก่อนพี่ร้านอาหารพี่อ่ะ
พี่ต่อคิว
<laughs> นะครับ
จองบัตรคิวไว้ก่อนได้ป่ะต้องเข้าห้องน้ำ
ต้องบัตรคิว บอกชื่อเขาไว้บอกช่างช่างเขาไว้ ตกลงน้องให้แซงไหมเนี่ย ให้แซงคิวไหม
ให้น้องเขาไปเถอะน่าเกลียดเราโตแล้วไปแซงเด็ก
เออ ไม่คนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
ชอบแซงคิว
ไม่ชอบ
<laughs> ชอบนะ
เห็นใจน้องเขา
เห็นใจน้องเขา
ที่ยังแดดเปรี้ยงๆนู่น
นั่นแหละ ข้างล่างหนาอยู่กบ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงฐานล่าง ล่างหนาอยู่ นั่นแหละเธอก็แหวกแหวกผมข้างบนออกดินั่นแหละเธอเอาเฉพาะข้างล่างออก เนื่องจาก ข้างบนมันบางอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราไปไปสไลด์แต่ข้างบนมันก็บางถึงว่าข้างบนนะ เนื้อผมข้างล่างไม่โดนสไลด์ออก นั่นแหละ นะครับ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนช่างทุกคนนะครับตัดผมเก่งๆสวย สวยๆเก่งวันเก่งคืนนะครับเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้านเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้ความสามารถนะครับถ่ายทอดวิชาความรู้นะครับให้กับลูกศิษย์ให้กับลูกค้าให้กับเพื่อนๆรุ่นน้องต่อไปในอนาคตนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญรุ่งเรือง นะครับเฮงๆรวยๆนะครับมีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆขอให้ทุกคนที่มาเป็นจิตอาสาเป็นนักเรียนช่าง เป็นลูกศิษย์นะครับ ขอให้ทุกคนสมความปรารถนามุ่งมา่ ขอให้ทุกคนนะครับมีความเข้มแข็งพลานามัยพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ นะครับทุกคนลุยๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ